สวัสดีครับเกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับ สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่บ้านโนนสมบัติหมู่ที่ 4 ตำบลคลองหินปูนอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับ พอดีก็เป็นความโชคดีเนาะนะครับ มาเจอทั้งเจ้าของที่นะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไรฮะบริษัท
รถขุดครับผม
รถขุดนะครับอ่ะเดี๋ยวขอให้แนะนำตัวก่อนก็แล้วกันนะสำหรับคุณพี่ทางด้านขวาครับ เจ้าของที่
ครับผมก็ชื่อนนทวัฒน์นะครับไวคิดก็บ้านก็อยู่ตรงพวงนิมิตรครับก็
บ้านพวงนิมิตรตำบลเขา30 อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
สวัสดีครับผมดาบวินัยนะครับหรือ เป็นทางการที่หลายคนในวงการรถขุดหรือว่าโคกนาที่เรียกกันคือดาบวินัยรถขุดนะครับ
อืม อืม
ก็เป็นผู้รับเหมาที่เข้ามาดูแลพื้นที่ให้กับทางพี่เขานะครับพื้นที่ตรงนี้ก็พี่เขาก็หาข้อมูลมานานพอสมควรนะครับก่อนที่ซื้อเสร็จก็รีบตัดสินใจทำเลยเพราะว่าด้วยเวลามันรอไม่ได้กับ
อืม
ใช่เพราะว่า
เรื่องของการ
ฤดูกาลเนาะสภาพอากาศ
ฤดูกาล
อืม
นะครับ
กลัวมันถึงหน้าฝน
แล้วทำไมซื้อแล้วทำไมไม่ทำไร่ทำนาทำสวนเหมือนคนอื่นเขาทำไมถึงว่าเอ๊ะ เอาเนี่ยโคกหนองนาเนี่ย
ผมชอบแบบนี้อยู่แล้วครับก็ชอบแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
ถามว่าจริงๆแล้วคำว่าโคกหนองนาเนี่ยเดิมมันเป็นองค์กรมันเป็นคล้ายๆเป็นคำที่ติดปากของหลายๆคน
อืม อืม
แต่สิ่งที่เราทำให้กับลูกแปลงนี้ก็คือตามสไตล์บ้านสวน
ใช่เป็นบ้านสวน
นะครับเป็นบ้านสวนเพราะว่าคำว่านาเราไม่มี
อืม อ่า
เพราะเราไม่ได้ทำนาอยู่แล้ว
เราจะบอกว่าโคกหนองนามันอาจจะผิดในเรื่องของหลักการโคกหนองนาแต่เราจะบอกว่าเป็นบ้านสวนนะครับบ้านสวนเชิง
อืมอืม
ธุรกิจ
แบบ
นะครับ
ประยุกต์
แบบประยุกต์นะครับประยุกต์ในเรื่องของสิ่งที่ตามศาสตร์พระราชาให้พึ่งพาตัวเองได้นะครับ
อืม
พื้นที่ตรงนี้ถ้าตามที่
อืม
พี่เห็นเนาะ สังเกตง่ายๆฝั่งขวามือ
อ่า
รกแล้วก็เตี้ยต่ำเอาละพาเดินไปดูเลยดีกว่านะครับ
อืม
กล้องลองแผนลงไปดูนะครับพี่เนาะ นี่ก็ขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณ1.50 เมตรนะครับที่เราเห็นอยู่นะครับ
นี่คือระดับพื้นเดิมนะครับ
ดินเดิมครับนี่คือดินเดิมแล้วก็ความรกรุงรังก็ตามนี้เลยนะครับวันที่มาสำรวจคือที่เราทำเนี่ย คิดว่ามันพ้นนะครับเพราะสิ่งที่เรายกขึ้นมาสูงกว่าดินเดิมมา1 เมตร สำหรับพวกแนวคันล้อมนะครับแต่ดินที่เราถมเนี่ยเราถมให้เสมอกับทางลาดยาง นะครับทางลาดยางเพราะถามว่าทำไมเราต้องเสมอทางลาดยางเพราะว่าเราดูจากแปลงเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
อ๋อนี่คือระดับของถนนเนาะ
ถนนเลยนะครับตามถนนเลย
ผมหมดไปกี่รถครับเนี่ย
เรา
หรือ
ไม่ได้นับเรื่อง
ไม่ได้นับรถ
ไม่นับรถแต่
คือเหมาทำ
เหมาทำนะครับเหมาทำแต่ถามว่าพื้นที่ที่เราถมเนี่ยอยู่ที่1งานหน่อยๆนะครับความกว้างของหน้าอยู่ที่24
อ๋อ
เมตร
อืม
นะครับเราถมยาวลงมาอยู่ที่20 เมตรแต่ถามว่า20 เมตรจะอยู่ที่มันแค่นี้นะครับ แต่เราถมเกินลงมาให้ลูกแปลงนะครับเพราะว่าเรา เผื่อให้หมดเลยเพราะว่าเราต้องการให้ลูกค้าได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ให้มันมากที่สุด นะครับก็อยู่ที่1งานกว่าถ้า1งานกว่าก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
อืม
ถ้าซื้อดินมาถม
ถ้าซื้อนะ
ใช่ครับ
ถ้าคันหนึ่งก็กี่ร้อย
ผมไม่แน่ใจแถวนี้โซนนี้เท่าไหร่ 200 เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ
แบ็คโฮรถไถรถ
รถไถรถหกล้อ
หกล้อ
แล้วก็มีโรเบตเป็นของตัวเอง
พ่วงลากมา
นะครับ รถลากมานะครับประมาณนั้นเราเพิ่งออกทำงานอยู่ที่อำเภอตาพระยาเสร็จผมที่ตอนนั้น3 ไร่ครึ่งอยู่ข้างปั๊ม LPG เลยโรงพยาบาลตาพระยามานิดเดียว พื้นที่ตรงนั้น8 ไร่ทำเป็นบ้านสวนรีสอร์ทแล้วก็ ด้านหน้าเขาถม3 ไร่เพื่อทำเป็นตลาด นะครับถ้าใครผ่านไปฝั่งตาพระยาก็จะไปดูได้ตรงนั้นนะครับ
ขอย้อนไปนิดหนึ่งครับทีมงานดาบวินัยนี่มาจากที่ไหนครับ
ครับ พื้นเพเดิมเลยผมเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่เป็นข้าราชการตำรวจอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อ
นะครับรับงานโคกหนองนาทั่วประเทศ นะครับเดิมเนี่ยเรารับแค่ภาคอีสานกับภาคกลาง นะครับแต่ด้วย FC ที่ติดตามมาก็ปีที่ผ่านมาก็ลงไปขุดอยู่ที่เพิ่งไปเปิดภาคเหนือนะครับภาคเหนือเสร็จแล้วก็เราก็ลงไปเปิดที่ภาคใต้ต่อรอบที่ผ่านมาที่ผมลงไปภาคใต้ก็ลงไปอยู่ที่ภูเก็ต พื้นที่ภูเก็ตก็อยู่ตรงข้ามกับสภ.วิชิตเลย นะครับพื้นที่ตรงนั้นอยู่ที่8 ไร่ไร่หนึ่งก็มูลค่าไร่ละ40 ล้าน แต่เจ้าของแปลงนำมาทำเป็นโคกหนองนาทำเป็นเชิงท่องเที่ยวเชิงเกษตรท่องเที่ยว
อันนี้คือออกแบบให้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับก็คือผมได้รับความต้องการก็คือทางพี่เขาจะแจ้งความต้องการว่าอยากจะแบ่งพื้นที่ทั้งหมด2 ไร่ตรงเนี้ยพื้นที่หน้ายาวเนี่ยนะครับหน้าแคบเส้นก๋วยเตี๋ยวด้านหน้าจะทำถมเพื่อที่จะสร้างเป็นร้านค้า นะครับทำเป็นเชิงธุรกิจด้านหน้านะครับเนาะเสร็จแล้วด้านหลังตรงเนี้ยจะทำเป็นบ้านก็คือพูดว่าอยากมีพื้นที่ถมด้านหน้า2มีบ้าน3พื้นที่เพาะปลูกในเรื่องของพืชเกษตร ในเรื่องของพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็แนวแล้วก็มีพื้นที่เพื่อที่จะสร้างป่าไว้บ้างเล็กน้อยนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมได้รับข้อมูลมาเพื่อที่จะมาสร้างพื้นที่ตรงเนี้ย เดิมมันก็เป็นประมาณนี้มาปุ๊บก็ต้องมานั่งมาเดินสำรวจเสร็จแล้วก็มาเอาความต้องการเสร็จมานำเสนอทางพี่เขาก่อนนะครับว่าประมาณนี้ เป็นการไล่เรื่องราวให้ฟังก่อนพี่เขาโอเคตามนี้เสร็จปุ๊บผมก็มา ร่างเป็นแบบให้นะครับแบบร่างมือเสร็จแล้วก็เมื่อแบบร่างมือเสร็จ เราก็มาประเมินราคามาคิดคำนวณว่าบ่อกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่คลองไส้ไก่ไปประมาณไหนถมที่ด้านหลังเข้ามาจากถนนเข้ามาเนี่ยกี่เมตรสูงอยู่ที่เท่าไหร่เพื่อที่ประเมินราคาแล้วก็คำนวณในเรื่องของงานดินเอามาถมพื้นที่ได้นี่คือสิ่งที่เราได้รับโจทย์จากลูกค้า นะครับก็มันก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับถามว่าเปลี่ยนไปเยอะไหมถามว่า เราก็ดูในเรื่องของหลักในเรื่องของที่ทางลมร้อนลมหนาวให้กับทางลูกแปลงด้วยนะครับซึ่งทำไมเราต้องมาวางบ้านไว้มุมนี้นะครับด้วยเหตุผลในเรื่องของลมร้อนลมร้อนจะพัดมาจากด้านหลังฝั่งขวามือนะครับเนาะลมหนาวพัดมาฝั่งนี้ดังนั้น ถ้าพูดถึงในเรื่องของหลักโคกหนองนาก็คือหลักโคกนาหรือบ้านสวนก็คือน้ำต้องผ่านโทษทีลมร้อน ต้องผ่านตัวน้ำเข้าสู่บ้าน
มันถึงจะเย็น
มันถึงจะเย็นนะครับ คือมันเป็นหลักของมันอยู่แล้วเราก็เอาส่วนตัวนี้มาปรับปรุงมาใช้ให้กับลูกแปลงนะครับเนาะก็ดูว่าพื้นที่ตรงนี้ตอนแรกเนี่ย เราเหนือความคาดหมายอยู่เหมือนกันว่า แพนดูได้เลยครับว่าน้ำใสมากนะครับน้ำใสมาก
ขุดไปได้น้ำเลย
ขุดไปได้น้ำนะครับน้ำใสมาก
น้ำ
อันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ
นี่
ประสบความ
ไหมครับเนี่ย
ก็ถือว่า
สำเร็จเยอะ
สุดๆแล้ว
ครับ
ขุดแล้วเจอน้ำ
เจ้าของที่ยิ้มออกเลยใช่ไหม
ยิ้มออกครับ
ใช่ครับ
ถ้าขุดไปนี่แห้งนี่เอ๊ะชักใจเสียแล้ว
<laughs> นะครับด้วยพื้นที่
ด้วยการขุดบ่อคนเรามันก็ต้องการน้ำ
ครับ
เนาะ
นี่ก็คือถามว่าโอเคละมันเจอน้ำเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราตอบโจทย์ของพี่เขาละนะครับแต่ถามว่าแต่ละแปลงต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
จะเจอน้ำไม่เจอน้ำมันขึ้นอยู่พื้นที่ของลูกแปลงนะประมาณนั้น
แล้วความลึกนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ความลึกตัวนี้เราอยู่ที่4 เมตรหมดครับ
4 เมตรนับจากตะพักตรงนี้ลงไปไหมครับ
4 เมตร นับจากดินเดิมครับดินเดิมอันนี้คือดินเดิมนะ
ดินเดิม
ดินเดิมตรงนั้นนะ
นี่คือดินเดิมนะครับ
ที่ทำ slope ลงมาตรงนั้น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ ทำไมเราจะต้องทำเป็นตะพักครับ
ถ้าไม่ทำเป็นตะพักเนาะในเรื่องของ คำว่าหลักของการพึ่งพาในเรื่องของน้ำกับเรื่องของสัตว์มีชีวิตอย่างเช่นในเรื่องของ ปลาก่อนละกัน
ครับ
ปลาแต่สังเกตว่าเวลาเขาเลี้ยงปลาเนี่ย ปลากินพืชเนี่ยไม่มีใครขุดบ่อลึกเกิน2 เมตร
ครับ
ถามดูในเขตที่เขาเลี้ยงปลาจริงในกรุงเทพเขาขุดเพียงแค่1.50 เมตรเพราะว่าปลามันต้องมีในเรื่องของแสงต้องสังเคราะห์น้ำแล้วก็ในเรื่องของการว่าย ในเรื่องของแพลงก์ตอนนะครับ
ต้น
แล้วอย่างหนึ่งก็
วางไข่
ครับผมมันต้องเล่นดินได้นะครับสองก็คือในเรื่องของกรณีในเรื่องของการรักษาในเรื่องของรักษาเรื่องของผิวดิน ถ้าขุดลงไปปากลงยาวไปที่4 เมตรเลยมันก็จะชัน
ครับ
ถ้ามันมีการดินสไลด์สมมุติดินสไลด์เนาะแทนที่มันจะมาลงมาตะพัก เพื่อไม่ให้มันพังต่อ มันก็ลงไปที่ก้นบ่อเลยพอลงก้นบ่อปุ๊บ ความตื้นเขินมันก็ขึ้นมาเสร็จแล้วปากบ่อขยายไปเรื่อย ประมาณนั้นถามว่าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็มองดูเหมือนมันไม่ค่อยลึกซึ่งจริงๆแล้วมันคือ4 เมตร มันก็มองหลอกตาถ้าเกิดน้ำมันขึ้นเต็มปุ๊บสมมติว่าเราพลาดลงไปปุ๊บล่วงลงไปตรงนู้นอย่างน้อยเราเกาะขึ้นมาอีกหนึ่งตะพัก1 เมตรเสร็จแล้วขึ้นมาต่ออีกเมตรหนึ่ง มันก็ยังความลึกมันก็ยังรู้สึกว่ามองดูยังซอฟยังเบาๆอยู่ ประมาณนั้นนะครับ ก็ส่วนคันล้อมตัวนี้นะครับเราก็ขึ้นอยู่ความกว้างอยู่ที่เมตรหนึ่งนะครับเมตรหนึ่งแล้วก็ความสูงอยู่ที่1 เมตร นะครับสูงขึ้นมาเมตรหนึ่ง
ตรงนี้คิดไว้ว่าจะปลูกอะไรครับเนี่ยท่านเจ้าของที่เนี่ย
ต้องถามพี่เอาละ
คงจะเป็นพวกไม้ป่าแหละครับ
ไม้ป่าก่อนเนาะ
ใช่ ใช่ครับไม้ป่าอันดับแรกเลย
เพื่อที่จะ บังแสงจากทิศตะวันตกไปทางนี้เนาะ
ครับ
นี่ฮะมาดูต่อตรงนี้ ถ้าระบบน้ำตรงนั้น ล้นบ่อปุ๊บมันก็จะมายังไงครับนี่
ก็น้ำถ้ามันขึ้นสู่ระดับที่มัน พวกน้ำต้องไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ
ครับ
เราก็มีการวางท่อเดิมเนี่ยเดิมจริงๆแล้วเนี่ย โดยการออกแบบครั้งแรกเนี่ยเราจะทำเป็นเกาะโอบบ้านไว้เลยแต่พอทำไปแล้วเสร็จปุ๊บ พี่เขาเปลี่ยนใจนิดนึงว่าขอเพิ่มพื้นที่ดินหน่อย ก็เลยโอเคเพิ่มพื้นที่ดินเราก็เลยต้องเอาท่อมาลงมาใส่มาฝังแล้วก็ถมดินคืนนะครับดังนั้นในเรื่องของการถมดินมันก็เลยดูเป็น layer เป็นตะพักไปอีกแบบหนึ่งนะครับพื้นที่นี้ก็จะทำสามารถเพาะปลูกในเรื่องของพืชผักสวนครัวหรือในเรื่องของ การทำอะไรที่เป็นกิจกรรมของพี่เขาได้นะครับแล้วก็ในการเดินลงมันก็เดินเดินผ่านได้ง่ายแต่ถ้าทำเหมือนเป็นคลองไส้ไก่รอบพื้นที่มันก็เป็น safe zone อีกแบบหนึ่ง ที่ถ้าตามเรื่องของหลักก็คือในเรื่องของความปลอดภัยเราก็มี safe zone ของตัวเองเข้าออกได้แค่ทางเดียวแต่พอแบบถมประมาณนี้มันเข้าออกได้2ทางแต่ก็ สะดวก นะครับแต่ตัวความปลอดภัยเราดูความปลอดภัยกันอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้คือเพื่อความสะดวกแล้วก็เพื่อเพิ่มพื้นที่เพราะของเรามันน่าแคบอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนั้น ตัวนี้แนวทีมงานดึงไว้ <laughs> เวลาทำงานต้องมีแนวดึงนะครับ
คือตรงนั้นคือเล็งไว้คือจะสร้างที่พัก
สร้างที่พักอาศัยนะครับเดิมจริงเนี่ยที่พักอาศัยโดยตามแบบเราต้องถมขึ้นสูงเท่ากับแนวคันล้อมแต่ด้วยว่าเราเฉลี่ยดินตรงนั้นมาถมคลองไส้ไก่ มันก็เลยตรงนั้นอาจจะดูย่อหย่อมลงไปนิดนึงแต่เดี๋ยวพี่เขาค่อยว่ากันทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ถามว่าตรงนี้ก็คือเป็นรูปร่างที่มันออกแบบไว้ นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะสังเกตเห็นว่าถ้าลูกแปลงอาจจะมอง ว่าเอ้ยทำไมตรงนี้ทำไมมันดูแคบ แคบแต่มันไม่กระทบกับเรื่องของการพังทลายทำไมตรงด้านหลังที่เราจะกำลังจะเดินไปเนี่ย มันดูกว้างกว้างอยู่ที่2 เมตรเพราะว่า ตามกฎหมายเนาะกฎหมายเคยบอกว่าเราจะขุดบ่อที่มีความลึกเท่าไหร่ก็ตามเราต้องเว้นไว้2 เท่าของความลึกบ่อ นะครับลองแพนดูบ่อข้างล่างดูนะครับจะมองดูแล้วว่ามันดูลึกนะครับ แต่ชั้นตะพักนั้นคือเมตรหนึ่งนะครับ ขุดลงไปเมตรหนึ่งแล้วก็ชุบลงไป3 เมตรเป็นความลึกที่4 เมตรเนี่ยเจอน้ำนะครับ4 เมตรนี้แปลว่าถ้าตามกฎหมายเขาบอกว่าขุด4ต้องเว้นไว้8แต่ถามว่าพื้นที่เราเว้น8ก็ไม่ได้แต่
ความจำกัด
ด้วยความจำกัดแต่เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราเว้นไว้เนี่ย มันไม่สามารถที่จะไปทำให้เพื่อนบ้านต้องดินเพื่อนบ้านต้องสไลด์มาหาเราได้เพราะพื้นที่มันมีความเพียงพออยู่ มันเลยมีความหลังมันเลยกว้างไว้หน่อย นะครับแต่พอเป็นคลองไส้ไก่ปุ๊บทำไมมันแคบเพราะว่า มันตื้น นะฮะมันตื้นมันก็เลยไม่มีปัญหาแต่ถ้าว่าคลองไส้ไก่ถ้าตัวนี้ใหญ่ตามพื้นที่สร้างบ้านของลูกแปลงก็จะแคบตามนะครับด้วยพื้นที่มันจำเป็นต้อง บริหารจัดการให้มันลงตัวที่สุด นะครับก็ประมาณนั้นจะเห็นว่าทำไมมันมี layer ของมันมันมีความคดเคี้ยวมันบ้างแต่ถามว่าทำไมต้องทำเพราะว่าคนเราจะอยู่ในกรอบที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเกินไปมันก็ดูแข็งทื่อเกินไปดังนั้นเรื่องของบ่อ เราเลยพยายามออกแบบให้มันดูมีชีวิตชีวาขึ้นเมื่อน้ำมันขึ้นเต็มแล้วถามว่าตรงนี้เราสามารถที่จะปลูกในเรื่องของพืชผักสวนครัวได้ หรือปลูกในเรื่องของไม้ผลเราได้นะครับเราสามารถทำกิจกรรมได้ ส่วนชั้นต่อไปมันก็สามารถปลูกในเรื่องของ ผักพายถ้าแถวบ้านผมเนาะอีสานเอิ่นผักพายนะครับ ในเรื่องของผักขะแยง นะครับอะไรที่มันเป็นพืชที่แบบมันพ้นน้ำขึ้นมาได้บ้างเวลาน้ำลดลงมันก็ยังไม่ตายอย่างเงี้ยเราจะปลูกในอีกสักพักหนึ่งชั้นหนึ่งได้ปกติเลย นะครับแต่ตัวนี้ก็คือเป็นพวก พืชผักสวนครัวได้เพราะพื้นที่เรามันจำกัดเพราะพื้นที่เรา2 ไร่แต่เราต้องเอาดินในพื้นที่ตัวเองเนี่ย ขึ้นไปถมที่ของตัวเองแล้วก็เราถามว่าเหตุที่ขุดบ่อลึกบ่อใหญ่นะครับประโยชน์ของพี่เขาก็คือหนึ่งแหละฉันได้น้ำในเรื่องของการ บริหารจัดการพื้นที่ สองผลพลอยได้ตัวหนึ่งคือเลี้ยงปลา นะครับ
ใช่ครับ
ว่าถามว่าถ้ามีน้ำแล้วถ้าไม่เลี้ยงปลามันก็ เหมือนมันเปล่าประโยชน์เนาะ
ครับ
พี่ตั้งใจเลี้ยงปลาเลยพี่
เลี้ยงอยู่แล้วครับปลา
เลี้ยงอยู่แล้วเนาะแบบนี้ก็คือเลี้ยงปลาอยู่แล้วนะครับส่วนปลาก็คือถามว่า เราก็นิยมก็คือคงเป็นปลากินพืช
ใช่ครับ
มันจะไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องของอาหารหัวอาหารมากมายนะครับ เราปลูกของพวกอะไรที่มันเป็นพืชที่มันเหลือจากเรากินจากเราขาย
ครับ
เราก็ เอาให้เขากินได้นะครับประมาณนั้น หรือปลูกหญ้าหวานเนาะหญ้าหวานอะไรเนี่ย ก็สับ ก็ผสมรำให้เขาลงไปให้เขาได้ประมาณนั้นหรือถ้าไม่อยากจะไปสับมัน เอาเป็นต้นโยนลงไปเลยมันก็กินนะครับมันก็กินบ้างผมก็โยนเป็นต้นเหมือนกัน นะครับก็จะประมาณนั้นเนาะ ส่วนที่เห็นอยู่นะครับเราในการขุดของเราเนี่ยเราจะพยายามอนุรักษ์ในเรื่องของต้นไม้ให้กับลูกแปลงนะครับ ต้นนู้นก็เป็นต้นแคนานะครับถ้าไม่มีต้นไม้ต้นนั้นอยู่เนี่ยโอ้ร้อน ล่มเลยครับตรงนั้นแล้วก็ตัวนี้เป็น ต้นประดู่นะครับเราก็ยังคงเหลือสภาพไว้ ให้ลูกแปลงเดี๋ยวลูกแปลงเขาก็คงมาในเรื่องของการมาตกแต่งให้มันดูดีนะครับ แล้วหญ้าที่เห็นตรงนั้นก็คือนั่นแหละครับ ปุ๋ยเป็น <laughs> ปุ๋ยหมักนะครับคือมันรกจริงๆครับต้องบอกว่ารกจริงๆวันที่เข้ามา
ปุ๋ยหมักย่างดี
มันมีแต่หญ้าคามั้ง
ใช่ครับมีแต่หญ้าคาครับ
หญ้าคากอพงนะ
ครับก็ต้องมาปรับปรุงกันพอสมควร นะครับปรับปรุงพอสมควรเนี่ยไอ้ตัวนี้ที่เราทำไว้เราก็หวังว่า น้ำที่มันมามันจะเอาอยู่นะครับความคาดหวังของเราที่สร้างให้ลูกแปลงนะครับแต่ถามว่าทั้งหมดทั้งมวล ทั้งหมดมันก็อยู่ที่พี่เขาต้องสานต่อผมก็มามีหน้าที่มาสร้างให้ในช่วงของเวลาหนึ่ง มาเพื่อสร้างโจทย์มาตอบโจทย์ของพี่เขา นะครับก็ประมาณนั้น ส่วนตัวนี้เป็นคลองไส้ไก่นะครับทำไมต้องขุดถามว่าขุดคลองไส้ไก่มาเพื่อหนึ่งแหละเอาดินขึ้นมาทำเป็นแนวคันล้อม ตีกรอบรอบพื้นที่สอง เป็นการกระจายน้ำ นะครับเวลาเราปลูกพวกพี่เขาจะปลูกป่าด้านข้างอยู่แล้วนะครับ คือเอาน้ำเนี้ยมันเป็นการกระจายน้ำ กระจายความชุ่มให้กับพื้นที่เรานะครับข้างในก็เป็นในเรื่องของไม้เป็นเรื่องของไอ้พืชผักสวนครัวหรือว่าเป็นไม้ผลก็สุดแล้วแต่พี่เขานะครับเพราะว่าตัวนี้ก็คือด้วยพื้นที่นะครับก็ประมาณนี้ มันเป็นที่ลุ่มครับมันการออกแบบเลยค่อนข้างจะลำบากหน่อยหนึ่งลุ่มด้วยสองยาวด้วยนะครับมันต้องใช้ดินเยอะ มันก็เลยค่อนข้างจะลำบาก
ก็จากเดิมที่เป็นที่ราบลุ่ม รกๆแต่ทีเนี้ยเปลี่ยนมาทำแบบนี้สวยเลยมูลค่านี่เป็นไงครับ
ครับ
เพิ่ม
เพิ่มแน่นอน
เนี่ย
เพิ่มแน่นอนนะครับอย่างน้อยก็คือถามว่า
มันเลยพลอยจะพาให้แปลงข้างเคียงนี่เขามีมูลค่าไปด้วยนะ
มีมูลค่าเพิ่มขึ้นครับ ก็อยู่ที่พี่เขาผมก็เชื่อว่าพี่เขาสักพักหนึ่งเพราะเขาจะมาตั้งฐานเพราะว่าตอนนี้ แม่บ้านเนาะ
ครับ
ก็อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็เตรียมที่จะขยายออกมาสร้างเป็นร้านอาหารสร้างเป็นไอเชิงธุรกิจผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรก็อยู่ที่พี่เขา ถ้าบรรยากาศมันได้มัน
ธุรกิจเล็กๆ
ครับมันทำได้ปุ๊บเนี่ยถามว่า ตรงเนี้ยมันก็คือมันเป็นพื้นที่ที่นั่งตอนเย็นเนาะนั่งอะไรนั่งสนทนาเฮฮาปาร์ตี้กัน
สภากาแฟ
ตอนเช้าอะไรก็คือนั่นคือแนวโน้มที่มันจะเป็นไปนะครับ
มีบรรยากาศคลองบรรยากาศ
อยู่ที่
มัน
น้ำ
บรรยากาศมันได้นะมันโล่งนะ
มันได้ครับมันได
ครับ
้
ลมมันผ่านมันไม่ได้อยู่ในชุมชนที่แบบอันเนี้ย
ก็กลับมาจากทำงานในตัวอำเภอก่อนเข้าบ้านก็แวะหน่อยจะเป็นซื้อกับข้าวซื้อผักซื้ออะไรไปถ้าพี่เขาปลูกผักก็เอาผักไปวางด้านหน้าหรือจะไปตลาดเอามาเป็น ศูนย์ center ในการค้าก็สุดแล้วแต่พี่เขา
แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ความสุขส่วนตัวนะที่ได้เห็นแล้วได้
ครับ
ลงมือทำจากที่แบบ อยู่ในหัว
ครับ
ครับ
คิดอยู่ตลอดว่าอยากจะมีอยากจะทำแบบเนี้ย
อืม แต่ไม่ทำ
แต่มันไม่มีโอกาส
ยาวไม่มีโอกาส
นะ บางคนพูดว่าก็ใช่สิคุณมีเงินคุณก็ทำได้
อืม
แต่ถามกับว่าถ้าคุณมีเงินคุณจะทำแบบนี้ไหมนี่แหละเนาะ
ใช่
มันอยู่ที่ว่าไม่ใช่ว่าบางคนคิดคืออย่างที่บอกว่า
สำคัญ
เป้าหมายพูดง่ายๆเป้าหมายเขา
เป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับและบางคนได้แค่คิดแต่ไม่เคยลงมือทำเขาบอกว่าลงมือทำคือคำตอบนะครับง่ายๆเลยลงมือทำคือคำตอบนั่นคือหลักของมันเลย
ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าสำหรับ แฟนเฟซเนาะสำหรับไอ FC ที่ตามพี่อยู่นะครับก็พูดง่ายเลยว่าถ้าคิดว่าการขุดบริหารจัดการนี้เป็นเหมือนการเอาเงินไปฝากให้มันงอกเงยคิดผิดนะครับต้องบอกว่าคิดผิดนะ ถ้าลงมือเอาเงินมาลงพวกนี้แล้วเสร็จแล้วเราต้องสานมันต่อนะครับ ปีแรกปีสองเหนื่อย แรกปีแรกเหนื่อยมากๆเลยปีสองก็เริ่มเหนื่อยเบาปีสามเริ่มสบายแล้วปีสี่เริ่มสบายมากๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนั้นเพราะลูกแปลงผมหลายแปลง
ใช่ครับ
ปีแรกเนี่ย สีผิวเปลี่ยนเลยครับ ปีสองก็เริ่มดีขึ้นเพราะต้นไม้เริ่มใหญ่เริ่มอะไรก็เริ่มอยู่ตัวแล้วครับ ปีสองก็เริ่มที่จับในเรื่องของปลา
งาน เขาเรียกว่างานมันก็จะสบายไปหน้า
ถูกต้องครับผมสบายเป็นหน้าลำบากช่วงเริ่มต้น นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อย่างที่บอกคือ ลงมือทำคือคำตอบที่ดีที่สุด สำหรับการบริหารจัดการพื้นที่ ถ้าพื้นที่ตรงนี้เหมือนกับพี่บอกว่าพี่ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาตลอดมันก็ดูอย่างนี้เนาะมันก็ดูมูลค่ามันต่างนะ แต่ตอนนี้พี่เขามาสร้างใหม่เสร็จแล้ว มันดูมันมีอะไรละ แต่พอมีอะไรเสร็จปุ๊บมันก็เหลือต่อไปคือในเรื่องของโครงสร้าง ในเรื่องของตัวอาคารโครงสร้างในเรื่องของ ต้นไม้ที่จะมาแต่งเติมมันนะครับมันก็เหมือนกับคนเรา
ก็
แต่งหน้าทาปาก
ค่อยๆทำไปเนาะ
ครับ
เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง
ครับ ใช่ครับ
นะ
ครับ
ถูกเลยแบบนั้น
ก็ประมาณนั้น
ยอดเลยเอ้า ถ้ามีผู้ที่สนใจอยากจะเข้ามาดูตรงเนี้ยมันอยู่ที่ไหนครับช่วยบอกหน่อย
ตรงนี้เหรอครับก็อยู่ตรงเนินสมบัตินะครับก่อนเข้าวัดพวงนิมิตพูดง่ายๆถ้าเข้ามาจากทางใหญ่ครับเส้นใหญ่
บ้าน มาจากคลองหินปูนเนาะมาทางเส้นวัดพวงนิมิตก็จะอยู่เด่นเป็นสง่าขวามือเลย
ครับ ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับขวามือเลยครับ
นะ ถ้าจะเข้ามาไม่เจอเจ้าของที่นี่พอที่จะอนุญาตให้เข้ามาเดินชมได้ไหมครับ
อ๋อแวะได้เลยครับถ้ายังไม่ได้อยู่
ได้เนาะ คือตอนนี้มันยังไม่มีอะไรก็เข้ามาได้ใช่ไหม
ใช่ถ้ายังไม่ได้อยู่ถ้ายังไม่ได้อยู่ก็เข้ามาดูได้เลย
เข้ามาดูได้ มาเดี๋ยวจะว่าไม่ใช่เจ้าถิ่นเช็คอินได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ก็เข้ามาดูได้เนาะตอนนี้
ครับ
พี่บอกแปลงอนุญาตแล้วเนาะก็เข้ามาก็มาเยี่ยมชมได้นะครับแต่ก็อย่างว่าแหละก็คือถามว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันไม่มีใครห่วงห้ามกันหรอกแต่ถามว่าด้วยสิ่งที่มันเป็นอยู่แต่ถามว่าถ้ามันมีสิ่งของมีอะไรก็ด้วยคนไทยด้วยกันเนาะ ประมาณนั้น
อีกที่หนึ่งครับที่จะไม่สามารถที่จะเห็นเป็น ภาพจริงเขียนตำราลงแผ่นดินได้นี่ครับ พี่ดาบนี่เลยครับ เอาฝากช่องทางติดต่อหน่อยครับเผื่อผู้ที่มีความสนใจจะให้คำปรึกษาแนะนำช่องทางการติดต่อเลยครับ
ได้ครับผมก็สำหรับผมนะในการติดต่อง่ายสุดก็คือในถ้าเป็นเพจก็จะเป็นโคกหนองนาโดยดาบวินัยรถขุดนะครับหรือว่าถ้าเป็น Facebook ก็ดาบวินัยรถขุดแอนขนส่ง นะครับหรือว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ 0953979787 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับทักหาผมได้นะครับแล้วก็ พร้อมนะครับที่จะคือไม่ใช่ว่าไม่ตั้งใจจะคือโทรไปปรึกษาหาความรู้ซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันด้วยความยินดีนะครับ
ไม่ใช่ว่า โทรไปแล้วจะต้อง
ขุด
จ้างเลยไม่ใช่นะปรึกษาได้แลกเปลี่ยนกันได้
ไม่ใช่ครับปรึกษาได้ แลกเปลี่ยนได้นะครับแลกเปลี่ยนได้ปรึกษาได้เพราะว่าถามว่าผมเองก็คือลูกชาวนาคนหนึ่งนะครับก็ถามว่า
เพราะ
อยากที่จะมาสร้างอยากที่จะมาเติมเต็มในเรื่องของความฝันหลายๆคนนะครับในราคาถามว่าแปลงนี้ถ้าพูดตรงๆเลยว่าปกติแล้วแปลงนี้2ไร่เนี่ยถ้าเป็นพื้นที่ทั่วไปนะไม่ใช่พื้นที่ลุ่มนะครับไม่ใช่พื้นที่ลุ่มไม่ใช่พื้นที่หน้ายาวเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 85,000 บาทบวกลบเท่านั้นเองนะครับแต่พื้นที่ตรงนี้มันพิเศษหน่อยด้วยหนึ่งแหละหน้ายาวนะครับหน้าแคบยาวเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็พื้นที่ลุ่มนะครับมันขุดเยอะนะครับแล้วก็ขุดจากท้ายแปลงเอารถวิ่งไปถมหน้าแปลงอย่างเงี้ยต้นทุนแปลงนี้อยู่ที่แสนต้นๆนะครับแสนต้นๆ
มีอะไรจะส่งท้ายอีกไหมครับ
ก็อะไรครับพี่
ผมว่าไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มี
ไม่มี
ตอนนี้เนี่ยยิ้มไม่หุบเลย
ใช่ครับ
ดูแล้ว ก็ดีใจด้วยเนาะนะฮะแต่ถ้าคนไม่ชอบจะให้มาทำอย่างนี้เขาก็ไม่เอาเนาะ
ไม่เอาบางคนก็บอกว่าอุ้ยขุดทำไมเสียที่ซื้อดินมาถมเลยดีกว่า
ส่วนมากเนาะพูดง่ายๆส่วนมากเขาก็จะว่าเหมือนที่พี่ดาบว่าเลยครับ
แม่บ้านครอบครัวเห็นด้วยไหมครับแบบนี้
เห็นด้วยครับ
ไม่ใช่ว่าเราไปทางแม่บ้านไปทาง ทางใครทางมันแบบนี้ก็โอ้
แย่อยู่
มันก็
พอดีพาปลูกไว้แปลงหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นครับพาปลูกป่าไว้แปลงหนึ่งอยู่ครับ
นี่เนาะ เก็บเห็ดขาย
ก็ ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่เพราะว่าทำงานไปด้วยครับ
ก็ทำงานประจำด้วย
ก็เขาก็เห็นว่ามันดีครับเขาก็เลยสนับสนุนแปลงนี้ด้วยครับ
ขอบพระคุณทางพี่อะไรนะครับเจ้าของที่นี่
ชื่อนนทวัฒน์ครับ
ยินนนทวัฒน์
เรียกเล่นเรียกชื่อเล่นว่ามวยก็ได้ครับมวย
มวย
ครับ
พี่มวยเนาะนะครับ เจ้าของที่อาจจะได้มาเยี่ยมกันบ่อยๆละเดี๋ยวจะได้มาถ่ายนะเผื่อ
ดูความคืบหน้า
มาติดตามความคืบหน้า
ที่คนสนใจเรื่องโคกหนองนาได้เผื่อจะได้เป็นไอเดียอย่างนี้เนาะนะครับ
มาความคืบหน้า ครับ
แล้วก็ขอบพระคุณนะครับทางพี่ดาบวินัยนะครับรถขุดนะครับที่ได้มาแชร์ประสบการณ์นะครับให้
ครับ
ทาง FC นะครับเพื่อนๆของเราได้ เป็นแนวทางเป็นความรู้ประกอบการตัดสินใจเผื่อที่จะได้ มีที่โคกหนองนาสวยๆแบบนี้แหละนะครับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านอย่างสูงนะ
ด้วยความยินดี ครับ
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 ขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมทั้ง3คนลาไปก่อนนะครับเอาไว้คลิปหน้าโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ